สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับเครื่อง MacBook Air นะ ตัวนี้จะเป็นโมเดล A1465 นะครับ เป็น 11 นิ้วปี 2015 แล้วแบตที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นแบตมก.ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ รับประกันถึง 1 ปี นะครับ สบายใจได้ในกรณีที่เปลี่ยนไปในเรื่องของประกัน แล้วก็ความมาตรฐานนะครับ เลือกใช้แบตเตอรี่ The Best นะครับอ่ะมาดูกันสำหรับวิธีการเปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายนะฮะ เปลี่ยนไม่ยากเลยสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาดูกันใกล้ๆ ส่วนอุปกรณ์การ แกะนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัว 1.2 กับ torque เบอร์ 5 ซึ่งจะอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะนี่ ท่านไหนที่ซื้อไปเปลี่ยนเอง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ เปลี่ยนง่ายนะครับ พอไขน็อตออกมาแล้วก็จะมีน็อต 1 2 3 4 5 ตัวด้วยกัน อ่ะมา อุปกรณ์จะอยู่ในกล่อง แต่ เราใช้เครื่องมือเราดีกว่า สำหรับการแกะออกมาจะเป็นเบอร์ 1.2 ทั้งหมดจะมีเดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 ขนาดจะไม่เท่ากันนะ ก่อนอื่นหลังจากที่เราเปิดออกมาแล้วปลดขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการไขน็อต เพื่อทำการตัดระบบไฟทุกอย่าง 1. เปิดฝาหลังเรียบร้อยถอดขั้วแบตก่อนครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำพอถอดขั้วแบตเสร็จแล้วเนี่ย ก็พยายามอย่าเอาพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไขควงหรือโลหะอะไรต่างๆ มาวางหรือมาตกอยู่บนเมนบอร์ด เดี๋ยวอาจจะทำให้ วงจรมีปัญหาได้นะครับ พอไขเสร็จแล้วเราก็ถอดออกมา แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ของเราเข้าไป ปึ๊บ ไขน็อตก่อนนะครับ ไขน็อตให้เรียบร้อยก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่เราไขน็อตในส่วนแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ขั้วแบตไปได้เลย ประมาณนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เราก็ต้องมีการรีเซ็ต PRAM นะครับรีเซ็ต emmc แล้วก็ให้ restart 3 ครั้ง ให้มีการ restart 3 ครั้ง เพื่อจะให้ค่าต่างๆรีเซ็ตใหม่ โอเค แล้วก็เรามาทำการ ใช้ power supply test ในเรื่องของการชาร์จไฟ มันจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะมาดูจุดนี้ มีแรมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ถ้าแบตไม่ชาร์จ มิลลิแอมก็จะไม่ถึง 1 มิลลิแอมก็จะประมาณ0กว่า 0.5 0.6 0.7 อันนี้ก็จะมีการชาร์จไปเรื่อยๆ บางทีอะแดปเตอร์เราก็มองไม่ออกนะครับว่ากระแสมันขึ้นประมาณไหน อันนี้ 2 แอมป์ 2.3 แอมป์ถือว่าโอเค ระบบชาร์จดี แบตเตอรี่ดี 2.5 แอมป์ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเช็คในส่วนของตัว Counter System Report เข้าไปเลย แล้วก็ในส่วนของ Power นะ ตรงนี้ Cycle Count ก็จะเป็น 1 นะครับ ตรงนี้จะเป็น Normal Capacity ก็จะอยู่ 5,052 มิลลิแอมป์ อ่ะโอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ติดต่อได้ หรือจะสั่งไปเปลี่ยนเอง ทางเรามีคลิปวิดีโอต่างๆให้นะครับ วิธีการเปลี่ยนอ่ะก็ฝากร้าน BBmac Service ไว้ด้วย แล้วก็ฝากแบตเตอรี่ The Best ไว้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่รับประกัน 1 ปี มีมอกถูกต้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ